สวัสดีค่ะ Papeega Channel ค่ะ วันนี้มีเมนูเด็ดมานำเสนอค่ะ ผัดผักกระเฉดไฟแดงค่ะ เทคนิคและขั้นตอนจะเป็นยังไงนั้น ไปติดตามกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ การเลือกผักกระเฉดค่ะ ให้เลือกที่อ่อนๆนะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆ
เด็ดผักกระเฉดตามนี้ค่ะ ให้เด็ดเฉพาะยอดอ่อนๆของผักกระเฉดนะคะ มันเวลาหักเนี่ยมันจะดังเปาะเปาะอะค่ะ แต่ถ้าท้ายๆมันไม่ดังเปาะ อันนั้นเราไม่ใช้นะคะ มันเหนียวค่ะ
เนี่ยค่ะมันจะแข็งๆด้วย ผักกระเฉดที่อร่อยต้องใช้ยอดอ่อนเท่านั้นค่ะเวลาที่บ้านผัดผักกระเฉดนะคะ จะผัดผักกระเฉดล้วนๆค่ะ ไม่ใส่เนื้อสัตว์เราเด็ดผักกระเฉดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเรานำผักกระเฉดไปล้างก่อนนะคะ ล้างผักกระเฉดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปให้เพื่อนๆนำพริกมาทุบค่ะ
ที่ให้ใช้วิธีการทุบพริกนะคะ เพราะเราต้องการให้พริกหยาบค่ะ ไม่ละเอียดเกินไป
นี่นะคะ เราต้องการความหยาบประมาณนี้ค่ะ จากนั้นใส่ไปในผักกระเฉดเลยค่ะ แล้วก็ทุบกระเทียมนะคะกระเทียมหยาบประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ใส่ไปในผักกระเฉดเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันนะคะ พริกกับกระเทียมเนี่ยเพื่อนๆใส่ได้ตามชอบเลยค่ะ ชอบทานเผ็ดก็ใส่เยอะๆได้นะคะ ส่วนกระเทียมก็ใส่เยอะได้ค่ะ เพื่อความหอมนะคะ จากนั้นเรามาทำการปรุงรสค่ะ ผักกระเฉดที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยนะคะ น้ำหนักประมาณสี่ขีดค่ะ โดยที่ปาจะใส่ น้ำตาล หนึ่งช้อนชาค่ะ ซอสหอยนางรม หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็เคล็ดลับความหอมนะคะ ใส่น้ำปลา ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยน้ำเปล่า สองช้อนโต๊ะค่ะ เทคนิคนี้นะคะ เป็นการผัดแบบร้านข้าวต้มกุ้ยอะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีผัดกันเลยนะคะ เปิดเตาค่ะ ใช้ไฟแรง ใช้ไฟแรงที่สุดเลยนะคะ เมื่อกระทะร้อนแล้วให้ใส่น้ำมันลงไปค่ะ จากนั้นร่อนน้ำมันเล็กน้อยนะคะ ทิ้งไว้ให้น้ำมันร้อนจัดเลยค่ะ หัวใจสำคัญของการผัดผักกระเฉดนะคะ คือน้ำมันต้องร้อนค่ะ เริ่มร้อนแล้วนะคะ จากนั้นเราใส่ผักกระเฉดลงไปเลยค่ะ จากนั้นให้ผัดผัดนะคะ หลักสำคัญการผัดกระเฉดนะคะ อย่าผัดนานค่ะ ปิดแก๊สเลยค่ะ ถ้าผัดนานเนี่ยจะทำให้ผักกระเฉดของเราเหนียวค่ะ หลังจากปิดแก๊สแล้ว ก็ผัดต่อเล็กน้อยค่ะ เพื่อให้เครื่องปรุงรสเข้ากัน เพียงเท่านี้เราก็ได้ผัดผักกระเฉดไฟแดงทานกันแล้วค่ะ ถึงไฟจะไม่แดง แต่อร่อยแรงไม่เบานะคะ ไปค่ะ เราเอาไปจัดใส่จานกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ผัดผักกระเฉดไฟแดง ถึงจะไม่มีไฟ แต่ก็อร่อยไม่แพ้กันนะคะ อย่าลืมนะคะ เคล็ดลับ และสูตรที่ให้ไป รับรองค่ะ ว่าการผัดผักกระเฉดของเพื่อนๆ จะอร่อยแน่นอนค่ะ ผัดตามสูตรที่บอกไม่มีผิดหวังแน่นอนค่ะ น่าทานไหมคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผัดผักกระเฉดไฟแดงจากช่อง Paprika Channel ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทางช่อง Paprika Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ